โอ้ยลูกหมาน้อย ลูกหมาน้อยบ้านพี่นิดลายสือ มีใครอยากได้หมาน้อยไปเลี้ยงไหมเนี่ย ตาซังแท้ คุณนา คุณนาอุ้ย ดุงดิงดุงดิง โอ้ยหมาน้อยบ้านลุงนิดลายสือ เชนอุ้มไอตัวไหนไอตัวสีน้ำตาลน่ะน่ารักเชนเอออุ้มมา อุ้มมาใส่กล้อง เนี่ยเป็นตาซังคืออย่างเนี่ย โอ้ย หมาน้อยแปดตัว โอ้ยโอ้ยลูกลูก
สีสวย
ลูกหมาน้อย
ไปเลี้ยงปะ